ตอนนี้กี่โมงแล้ว
ตอนนี้เวลา ยี่สิบนาฬิกายี่สิบสี่นาที
เอาจริงเราไม่คิดว่านาฬิกาแค่เรือนเดียว จะทำได้มากขนาดนี้ เราได้สมาร์ทวอชมาใหม่ค่ะทุกคน บอกเลยว่าตอนแรกคือแบบเอาแค่มาใช้งาน แต่ตะลึงกับโหมดการใช้งานมากๆ มันมีเยอะเกินไปแล้ว เยอะยังไงมาดูกัน อุปกรณ์เขาจะมีนาฬิกานะคะ สายชาร์จแล้วก็คู่มือบอกเลยว่าอ่านง่ายมากๆก่อนใช้งานทุกคนก็ดาวน์โหลดก่อนนะคะ
บอก ก่อน
ดาวน์โหลดง่ายมากๆทำตามนี้เลยหน้าตาของแอปก็จะเป็นแบบนี้นะคะทุกคนเขาใส่ใจรายละเอียดถึงแบบเราจะให้ดูนะ
อ๋อนี่นะโหลด เป็น
นี่น้ำหนักสามารถใส่แบบจุดได้โหมดฟังก์ชันคือแบบเยอะมาก
อะ แล้วนี่มันชื่อโอ้มีว่าความเตือนดื่มน้ำได้ด้วย
มีการเตือนดื่มน้ำด้วยนะเราจะมาให้ดูกันว่าเขามีโหมดอะไรบ้าง อันนี้เปลี่ยนหน้าจอคือแบบหลากหลายมากๆ น่ารักมาก อันแรกเลยค่ะ อัตราการเต้นของหัวใจ โอเค ปกติ
การโทรเข้า
และโหมดการออกกำลังกายสำหรับใครที่ออกกำลังกายนะคะ ตัวนี้คือตอบโจทย์มากๆ มีหลายโหมดมาก
แล้วที่เราตะลึง
คือสามารถวัดความดันได้ทุกคนเพียงแค่ใส่นาฬิกา
ว้าว
แค่นาฬิกาเรือนเดียวอะแล้วสามารถเก็บข้อมูลนะคะ เจ็ด วัน เป็นนาฬิกาที่เหมาะกับทุกเพศทุกวัยมากเพราะผู้สูงอายุนะคะ
โดยเฉพาะ
ทุกคนคือออกซิเจนในเลือดนะคะประเมินความเครียดได้ด้วย
นี่คือภาพ คะ
สภาพอากาศก็มา อีกทั้งถ่ายรูปได้จ้า ฟังก์ชันคือเกินราคาไปมากๆ และที่เราชอบที่สุดคือ เอ ไอ ทุกคน คือแบบถาม Siri แบบวันนี้เป็นไงบ้างเลขก็มีนะ
เครื่องคิด
เกมค่ะ เกม เกมคือตะลึงเกิน อันนี้ตะลึง
ว่าราคาดีๆอ่ะ
ดีจริงนะทุกคนแจ้งเตือนจากโซเชียลนะคะ
มีการ
คือเขาจะลิงก์กับโทรศัพท์หมดเลยบอกราคา
ลืม สี่ร้อยกว่าบาทค่ะ
จิ้มเลย